The Outing ทริปซ่อนชู้ ปมดราม่าความลับการนอกใจและความหลงใหล สวัสดีครับ คุยกันเรื่องซีรีส์สไตล์นายตู่และ AI คุยกันเพลินๆ ถ้าชอบก็ติดตามกันครับ ซีรีส์ The Outing ทริปซ่อนชู้ดึงดูดผู้ชม ด้วยพล็อตเรื่องที่แปลกใหม่ เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ฆาตกรรมปริศนา ท่ามกลางทริปสุดหรูของกลุ่มเพื่อน ตัวละครหลัก ภูผาสามีหนุ่มรูปหล่อถูกพบเป็นศพทิ้งไว้ให้ภรรยา อารีและเหล่าเพื่อนร่วมทริปต้องค้นหาความจริง ว่าใครเป็นผู้ลงมือสังหาร และอะไรคือแรงจูงใจ ตัวละครที่เต็มไปด้วยมิติ ซีรีส์เรื่องนี้มีตัวละครหลากหลาย แต่ละตัวมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนไม่ซ้ำใคร ตัวละครหลัก อารี ผู้หญิงที่ดู perfect แต่เต็มไปด้วยความลับ ภูผาสามีหนุ่มที่ดูอบอุ่นแต่แอบซ่อนความเจ้าชู้ไว้ ก้อง เพื่อนสนิทของภูผาผู้ชายเจ้าชู้รักสนุก เนตร ภรรยาก้องผู้หญิงที่แสนดีแต่เก็บกดความต้องการ นนท์หนุ่มน้อยหน้าใสกิ๊กของก้อง ตัวละครเหล่านี้มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเต็มไปด้วยปมดราม่าความลับการนอกใจและความหลงใหล ผู้ชมจะได้ลุ้นระทึกคาดเดาไปพร้อมกับตัวละครว่าใครเป็นคนร้ายตัวจริง ตัวอย่าง อารี ผู้หญิงที่ดู perfect ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแต่แท้จริงแล้ว เธอมีอดีตลึกลับ และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับภูผาสามีของเธอ ภูผา สามีหนุ่มที่ดูอบอุ่นแต่แอบซ่อนความเจ้าชู้ไว้เขามีความสัมพันธ์ลับกับนนท์หนุ่มน้อยหน้าใส ก้อง เพื่อนสนิทของภูผาผู้ชายเจ้าชู้รักสนุกเขามีความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับเนตรภรรยาของเขาและนนท์กิ๊กของเขา นักแสดงที่ถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ซีรีส์ The Outing ทริปซ่อนชู้ ได้นักแสดงมากฝีมือมาร่วมแสดงมากมาย อาทิ ซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ ยาย่าอุรัสยา สเปอร์บัน เต๋อฉันทวิชช์ ธนเสวี ไออภิสดาเครือคงคา และ บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ นักแสดงทุกคนถ่ายทอดบทบาทได้อย่างสมจริงสื่ออารมณ์ออกมาได้อย่างลึกซึ้งผู้ชม จะอินไปกับตัวละครรู้สึกถึงความรักความแค้นและความสูญเสีย ตัวอย่าง ซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ถ่ายทอดอารมณ์ของภูผาได้อย่างยอดเยี่ยมแสดงให้เห็นถึงความเจ้าชู้และความลับดำมืดของเขา ยาย่าอุรัสยา สเปอร์บัน ถ่ายทอดอารมณ์ของอารีได้อย่างลึกซึ้งแสดงให้เห็นถึงความโศกเศร้าความแค้นและความสับสนของเธอ เต๋อฉันทวิชช์ ธนเสวี ถ่ายทอดอารมณ์ของก้องได้อย่างน่าสนใจแสดงให้เห็นถึงความเจ้าชู้ความรักและความสูญเสียของเขา บทละครที่คมคายเฉียบคม บทละครของซีรีส์เรื่องนี้มีความคมคาย Dialogue เฉียบคมสะท้อนแง่มุมต่างๆของความสัมพันธ์ ความรักการนอกใจ และความลับ ตัวอย่าง ความลับไม่มีวันตายสักวันมันต้องถูกเปิดเผย ความรักไม่ใช่แค่การครอบครอง ฉากและสถานที่ที่สวยงาม ซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทำในสถานที่สวยงามบรรยากาศดีช่วยให้ผู้ชมรู้สึกผ่อนคลายและอินไปกับเรื่องราว เพลงประกอบที่ไพเราะ เพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ไพเราะสื่ออารมณ์ของเรื่องราวได้อย่างลงตัว ข้อควรระวัง ซีรีส์เรื่องนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรง มีฉากความรุนแรง การดื่มแอลกอฮอล์ และการสูบบุหรี่ ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม โดยสรุป ซีรีส์ The Outing ทริปซ่อนชู้เป็นซีรีส์ที่สนุกน่าติดตามเต็มไปด้วยดราม่าความลับและความรักนักแสดงบทละครฉาก และเพลงประกอบล้วนอยู่ในระดับดีเหมาะกับผู้ชมที่ต้องการความบันเทิง และอยากติดตามเรื่องราวที่เข้มข้น จบแค่นี้ครับ ติดตาม คุยกันเรื่องซีรีส์สไตล์นายตู่และ AI ตอนต่อไปเร็วๆนี้ ขอได้รับความขอบคุณ จาก A Man Called Too นายตู่ วณิพกออนไลน์ สวัสดีครับ